สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FFF และนี่คือรายการคนตกงานมาเล่าเรื่อง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอเสนอตอน
ทุ่งนางแค้น เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณติน คุณตินเล่าว่า สมัยที่ผมยังเป็นเด็กอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบ ผมเคยได้ยินเรื่องราวที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เขาเล่ากันถึงโพลนปลวกหรือว่าจอมปลวกในที่หนึ่ง ซึ่งมีอิทธิพลมากต่อคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าใครคนไหนเกิดมาแล้วจะต้องเคยได้ยินหรือว่าคุ้นเคยกับชื่อของโพนคำตาเป็นอย่างดีและเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่เป็นที่มาของชื่อนี้ที่ใช้เรียกขนานกันนั้น ว่ากันว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเมื่อหลายร้อยปีก่อน ประมาณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่หรือที่ห้าเห็นจะได้ ซึ่งเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจและมีแง่คิดข้อคิดที่ดีแค่ไหนนั้น ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ และที่สำคัญก็คือ ผมไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อหรือว่าคล้อยตามเรื่องนี้ไปไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้มีมูลความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างใด คิดซะว่ามันเป็นการฟังนิทานโบราณเก่าแก่กล่อมก่อนนอนก็แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยครั้งแรกที่บรรพบุรุษของเรา พวกท่านเพิ่งจะเริ่มตั้งบ้านเมืองกันใหม่ๆ ตามหัวเมืองสมัยโบราณต่างๆก็เพิ่งจะเริ่มมีหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยผุดขึ้นตามดงดอน ตั้งตามป่าเขาลำเนาไพร ตั้งกระจัดกระจายอยู่กันทั่วไปกันอย่างกับดอกเห็ด ที่หมู่บ้านป่าขนาดเล็กแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ที่นี่ก็มีจำนวนประชากรอยู่ไม่กี่ร้อยคน สมัยนั้นชาวบ้านยังไม่เคยรู้จักสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกว่าไฟฟ้า พวกเขาเหล่านั้นยังยึดถือในจารีตครรลองและศาสนาของตัวเองอย่างเหนียวแน่นตอนนั้นยังใช้ขี้ตกขี้ใต้จุดเป็นคบเพลิงเพื่อให้แสงสว่าง ยังหาบคานนำน้ำมาเทใส่ตุ่มไว้ตักอาบ ยังใช้วัวต่างหรือควายเทียมเกวียนสำหรับการเดินทางสัญจร เพื่อเดินทางไปในที่ไกลๆกันอยู่ และอาชีพของชาวบ้านในสมัยนั้นนอกจากการเลี้ยงปศุสัตว์หรือว่าทำไร่นาไถกันแล้วนั้น ก็จะมีเพียงการเข้าป่าล่าสัตว์เพื่อยังชีพดำเนินวิถีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายตามอัตภาพ ให้เวลาผ่านพ้นไปในแต่ละวัน ก่อนจะเริ่มต้นชีวิตในเช้าวันใหม่ วนเวียนไปแบบนี้เป็นวัฏจักร หมู่บ้านแห่งนี้ยังมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทิดก้าน เขาเป็นหนุ่มโสดวัยฉกรรจ์ที่รักในความสันโดษเป็นชีวิตจิตใจ เป็นผู้ชายที่มีรูปร่างใหญ่บึกบึนหน้าตาคมคายหล่อเหลาใช่เล่นปีนี้เขานั้นมีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์แล้วแต่ด้วยความเกลียดค้านนั้นไม่เคยจะทำอะไรเขาได้ทุกวันนั้นทิดก้านจะต้องออกไปทำไร่ไถนาแทนพ่อกับแม่ที่แก่เฒ่า ตั้งแต่เช้ามืดจนตะวันตกดินเมื่อล้างเนื้อล้างตัวเสร็จก็จะขึ้นมานอนพักอยู่บนขนับหลังเล็กๆบนปลายนาอยู่ครู่ใหญ่แล้วเขาก็ค่อยๆเดินเท้ากลับบ้านเพื่อกลับไปกินข้าวเย็นซึ่งในวันนี้มันก็เกิดเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันหลังจากเสร็จงานนาแล้วทิดก้านก็ขึ้นมานอนพักอยู่บนขนับเหมือนเช่นเคยมองดูท้องฟ้ายามเย็นเป็นสีแดงหมากสุกเห็นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าอยู่รำไรเสียงนกกาส่งเสียงเจ้ยแจ้วกำลังจับกลุ่มบินกลับลังเป็นฝูงใหญ่สายลมจากชายทุ่งพัดเย็นมาเอื่อยๆจักจั่นเลไลเริ่มส่งเสียงกันดังระงมเป็นสัญญาณบอกมาว่าอีกไม่นานเวลากลางคืนก็ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วระหว่างที่ทิดก้านกำลังนอนคิดอะไรอยู่เพลินๆอยู่นั่นเองก็ปรากฏว่าเขานั้นเผลอหลับไปเพราะความเหน็ดเหนื่อยอย่างไม่รู้ตัวทิดก้านกำลังหลับฝันไปว่าเห็นตัวเองนั้นกำลังนอนหงายไขว้มือหนุนหัวมองดูบรรยากาศท้องทุ่งอยู่บนขนำแต่ขณะนั้นก็รู้สึกถึงการสั่นไหวของพื้นกระไดและฝากระดานจากที่ตัวเองนอนอยู่มันดังเอียดอาร์ตเป็นจังหวะเหมือนมีใครบางคนกำลังค่อยๆปีนขึ้นมาจากทางด้านล่างโดยที่เขานั้นไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเองทิดก้านก็มองเห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งปีนขึ้นมาบนขนำจนถึงตัวของเขาหญิงสาวนางนั้นมีรูปร่างสูงระหงผอมเพรียวสัดส่วนอวบอัดได้รูปผิวของเธอสวยขาวเนียนหน้าตาสะสวยกว่าชาวบ้านทั่วไปที่เขานั้นเคยได้เห็น เธอใส่เสื้อผ้าฝ้ายแขนสั้นสีขาวนุ่งผ้าถุงสีน้ำตาลลายขีดวินาทีนั้นทิดก้านเองก็ตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูกเหตุเพราะว่าเขาเองนั้นไม่เคยรู้จักหรือว่าเห็นหน้าค่าตาของเธอมาก่อนได้แต่นอนอ้าปากค้างทำตาโต เนื้อตัวของทิดก้านนั้นแข็งทื่อเหมือนว่าถูกมนต์สะกดไม่ให้เขานั้นสามารถขยับตัวไปไหนได้อยู่อย่างนั้น
ไม่ต้องกลัวหรอก ข้ามาดี
หญิงสาวคนนั้นพูดพลางนั่งพับเพียบใกล้ๆแล้วชายตามองโปรยยิ้มหวานให้กับเขา
เธอ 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 เธอเป็นใครหรือ
ทิดก้านพยายามเอ่ยถามออกไปปากคอสั่นเขาทั้งงงและตื่นเต้นสงสัยสลับสับสนกันไปหมด
เจ้าน่ะ ขยันการงานดีนะ ข้าชอบ
เธอพูดพร้อมกับค่อยๆโน้มตัวเข้าหาทิดก้านยื่นริมฝีปากเข้าไปใกล้ๆกับใบหน้าของเขา
ถ้าข้าได้เจ้าเป็นผัว ก็คงจะดีไม่น้อย
ว่าแล้วหญิงผู้นั้นก็พรวดพลาดลุกขึ้นมาขึ้นคล่อมทับร่างของทิดก้านเอาไว้เธอเริ่มทำให้เขาเคลิ้มจนเลยเถิดไปถึงขั้นที่ทั้งคู่ต่างก็มีสัมพันธ์ลึกซึ้งและร่วมรักกันในที่สุดก่อนจะจากลากันในความฝันทิดก้านจำได้เพียงแต่ว่าเธอนั้นหันมาส่งยิ้มให้กับเขาแล้วบอกว่าตัวเองนั้นชื่อคำตา แล้วจะแวะมาหาบ่อยๆจากนั้นเธอก็เดินลงบันไดของขนำหายไปในความมืด และในตอนนั้นเอง ทิดก้านก็ตื่นจากความฝันในที่สุดทิดก้านที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในสภาพที่เปลือยกายเหมือนกับว่าในตอนที่เสร็จกิจกับหญิงสาวในความฝันนั้น และบรรยากาศรอบด้านนี้ก็ค่ำมืดเต็มที่ไปแล้วทิดก้านได้แต่ยิ้มแย่ๆแบบเขินๆก่อนจะรีบใส่เสื้อผ้าและลงจากขนำกลับบ้านไปโดยที่เขานั้นยังมีใบหน้าและรอยยิ้มของคำตาประทับใจอยู่อย่างไม่รู้ลืม เมื่อกลับมาถึงบ้านทิดก้านก็เอาแต่ยิ้มกลุ้มกลิ่มและเอาแต่เมอลอยคิดถึงแต่คำตาหญิงสาวในความฝันนั้นอาการนี้นั้นทำให้พ่อแม่ของเขานั้นรู้สึกว่าลูกชายของตัวเองนั้นผิดแผกไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดแต่ท่านทั้งสองนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรคิดไปว่าลูกชายคงแอบไปชอบพอกับสาวบ้านไหนเข้าจนทำให้เขาต้องมานั่งเหม่อนั่งเพ้ออยู่แบบนี้มันเป็นพฤติกรรมตามประสาของคนในวัยหนุ่มที่เพิ่งจะเริ่มมีความรักท่านทั้งสองยังนึกเอ็นดูลูกชายด้วยซ้ำว่าในที่สุดนั้นเขาก็จะได้มีเมียเป็นตัวเป็นตนเหมือนกับคนอื่นๆเขาเสียทีว่าที่ลูกสะใภ้ในอนาคตนั้นจะเป็นใครมีหน้าตาสะสวยแค่ไหนนะสองผู้เฒ่าก็ได้แต่คิดวาดฝันไปไกลอยู่อย่างเนืองๆเมื่อพ่อกับแม่ของเขานั้นเข้านอนกันหมดแล้วแต่ทว่าในคืนนี้ทิดก้านยังคงหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของคำตาอยู่เขาพยายามคิดหาคำตอบกับตัวเองให้ได้ว่าเธอนั้นเป็นใครเธอมาจากที่ไหนหรือว่าตัวเองนั้นเกิดเป็นอะไรถึงได้ฝันสัปดนไปแบบนั้น หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าอารมณ์เปลี่ยวที่มีมากจนเกินไปคิดยังไงก็ยังคิดไม่ออกจนกระทั่งมาสะดุดอยู่กับชื่อของเธออย่างน่าตกใจที่สุดสาวคำตา ชื่อนี้ทำให้ทิดก้านถึงกับขนลุกซู่ เรื่องเล่าจากปากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมันหวนย้อนกลับมาทำให้นึกถึงอย่างฉับพลันหรือว่ามันจะเป็นตรงนั้นถ้าเกิดมันเป็นความจริงขึ้นมาแล้วก็มันต้องใช่แน่ๆ ที่คันนาด้านหนึ่งไม่ไกลไปจากขนำน้อยๆข้างทุ่งนาของทิดก้านสักเท่าไหร่ประมาณออกไปไม่กี่สิบเมตรตรงนั้นก็คือทางทิศตะวันตกที่ใต้ต้นทองกวาวใหญ่จะมีจอมปลวกอยู่จอมหนึ่งซึ่งมันมีขนาดใหญ่มากและสูงเท่ากับตัวคนใหญ่ๆที่ยืนขึ้นมาอย่างเต็มสัดส่วนข้างๆจอมปลวกนั้นจะมีศาลไม้เล็กๆเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ซึ่งเป็นที่กราบไหว้สักการะของชาวบ้านทั่วไปซึ่งทุกคนต่างเรียกชื่อจอมปลวกและศาลแห่งนี้ว่า ศาลโพนคำตา และที่มาที่ไปของศาลนี้เขาว่ากันว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ชั่วอายุคนอีกรุ่นหนึ่งเป็นหลักร้อยปีเลยเห็นจะได้ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ทิดก้านเองนั้นก็ยังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำเรื่องเล่านั้นเล่าเอาไว้ว่าตั้งแต่เดิมในสมัยพื้นที่นั้นยังไม่ทันได้กลายเป็นท้องทุ่งนาของชาวบ้านเหมือนอย่างที่เห็นกันเช่นทุกวันนี้ มันยังคงเป็นป่ารกทึบมีพืชพันธุ์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างอุดมสมบูรณ์อยู่ มีวันหนึ่งนางคำตาซึ่งเป็นสาวงามในวัยแรกรุ่นและเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้เธอได้เข้ามาเก็บเห็ดและของป่ากลับไปกินที่บ้านมันเป็นกิจวัตรประจำวันตามปกติของเธอเวลานั้นเป็นเวลาเย็นใกล้มากแล้วด้วยความที่นางคำตานั้นมาคนเดียวเธอจึงจำเป็นต้องรีบหารีบกลับเพราะว่ากลัวอันตรายและเธอก็เป็นห่วงคนที่บ้านว่าจะหิวเนื่องจากรอนานแต่ในระหว่างที่เธอกำลังก้มๆเงยๆเก็บของป่าอยู่นั่นเองจู่ๆก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมันบุกเข้ามาพยายามจับตัวเธอไว้ปิดปากไม่ให้เธอส่งเสียงเพื่อร้องขอความช่วยเหลือมันข่มขืนกระทำชำเราเธอจนเสร็จกิจแล้วปาดคอเธอให้ตายอย่างอนาถในที่ตรงนั้นก่อนที่ไอ้ชั่วนั่นจะวิ่งหนีหายไปเมื่อเวลาผ่านไปครอบครัวของคำตาก็นึกเป็นห่วงและสงสัยว่าทำไมเธอนั้นถึงไม่กลับมาเสียทีจึงตัดสินใจรวมตัวกันกับพวกชาวบ้านหลายคนเพื่อออกตามหากันยกใหญ่จนกระทั่งพวกเขามาพบศพของเธอในป่าใต้ต้นทองกวาวใหญ่แห่งนี้พ่อแม่และญาติพี่น้องของเธอต่างใจสลายต่างก็ร้องไห้คร่ำครวญเสียใจกับการจากไปของคำตาจนน้ำตาแทบไหลเป็นสายเลือดผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นพ่อของเธอพยายามสืบสาวเรื่องราวอย่างสุดความสามารถเพื่อจะต้องการรู้ให้ได้ว่า ใครนั้นคือคนที่ฆ่าข่มขืนลูกสาวของตนแต่ด้วยกระบวนการและเทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่ก้าวหน้ามากพอประกอบกับยุคนั้นยังใช้ความเป็นกฎหมู่มากกว่ากฎหมายอยู่จึงทำให้การสืบสวนคนร้ายนั้นล้มเหลวอย่างน่าเห็นเจ็บใจหลังจากที่งานศพของคำตาผ่านพ้นไปก็มีเรื่องสยองขวัญเกิดขึ้นตามมาอย่างน่าหวาดกลัวที่สุดชาวบ้านหลายคนเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้หรือว่าเสียงผู้หญิงที่กรีดร้องด้วยความทรมานอย่างเจ็บปวดมันดังออกมาจากป่าแถบนั้นในเวลายามค่ำคืนหนักที่สุดก็เห็นร่างของคำตาที่โชกไปด้วยเลือดเธอมาเดินร้องไห้อย่างโหยหวนตามทางในหมู่บ้านมันทำให้ทุกคนนั้นหวาดผวาต้องปิดบ้านเข้านอนกันตั้งแต่ตะวันนั้นยังไม่ตกดินลูกเด็กเล็กแดงที่ดื้อซนหรือว่าไม่ยอมนอนเมื่อได้ยินพ่อกับแม่ขู่ว่าเดี๋ยวผีนางคำตาจะมาหักคอเอานะพวกเด็กๆก็จะข่มตานอนหลับปุ๋ยอย่างว่าง่ายส่วนพ่อแม่ของคำตาเองก็มีเรื่องให้ต้องร้อนลนใจอยู่อย่างไม่วายเว้นวันเหตุก็เพราะว่าลูกสาวเข้ามาเฝ้าร้องไห้คร่ำครวญทรมานเสียอย่างเหลือเกินแค้นใจจนเหลืออดอยู่ทุกคืนวันนี้เหตุการณ์นี้มันทำให้ชาวบ้านทุกคนต้องเดือดร้อนรนกันเป็นอย่างมากจนพวกเขาต้องไปอัญเชิญหมอธรรมที่มีวิชาอาคมเข้มขลังที่สุดในสมัยนั้นมาปราบและนิมนต์พระมาทำบุญใหญ่ให้อุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณของนางคำตาจึงสงบลงและต่อมานั้นอยู่ดีๆก็มีปลวกมันมาก่อรังขึ้นอยู่ที่ข้างต้นทองกวาวนั้นมันเป็นจอมปลวกที่มีขนาดใหญ่มากมองดูแล้วน่าเกรงขามจนน่าขนลุกชาวบ้านจึงต่างพากันเชื่อว่าวิญญาณของนางคำตานี้ต้องมาสิงสถิตอยู่ที่ตรงนี้อย่างแน่นอนจากนั้นพวกชาวบ้านจึงเริ่มสร้างศาลกันให้เป็นที่กราบไหว้ของคนทั่วไปและมีการบูรณะเปลี่ยนแปลงทุกๆสิบปีจากรุ่นสู่รุ่นสืบต่อกันเรื่อยมาจนกระทั่งจวบจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งพื้นที่ใกล้ๆศาลตรงนั้นก็คือทุ่งนาของพ่อหนุ่มทิดก้านนั่นเอง พอคิดมาถึงตรงนี้ทิดก้านก็มีอาการต้องเสียวสันหลังวาบขึ้นมาเพราะว่าเขาแน่ใจแล้วว่าหญิงสาวที่ตัวเองเจอในความฝันนั้นมันจะต้องเป็นนางคำตาเดียวกันกับในตำนานที่เล่าขานประจำหมู่บ้านเรื่องนี้แน่นอนซึ่งเขาก็รู้สึกกลัวและสับสนจนอธิบายอย่างบอกไม่ถูกเพราะว่าไม่รู้จุดประสงค์ที่จริงของผีนางคำตาที่ว่าแท้ที่จริงแล้วนั้น ที่นางได้เข้ามาร่วมรักกับเขาในความฝันเพราะว่าต้องการยังไงกันแน่ ทิดก้านเคยได้ยินมาว่าในตำนานของผีตานีนั้นถ้านางนั้นได้ชายใดเป็นผัวแล้วผู้ชายคนนั้นจะต้องตายและไปอยู่กับนางในโลกของวิญญาณซึ่งผีนางคำตาเองก็มาทำแบบนี้เหมือนในตำนานนางตานีเช่นกันและเขาก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์ของมันนั้นจะออกมาแบบเดียวกันหรือเปล่านี่เขาจะต้องตายด้วยน้ำมือของผีนางคำตาหรือไม่ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัวรู้สึกกลัวจนตัวสั่นถ้าจะหักดิบไม่ไปทำงานนาเลยด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเองนั้นกลัวผีนางคำตาแบบนั้นมันก็ดูไม่ค่อยจะเข้าท่าสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าทนทนทำใจทำไปก่อนก็แล้วกันพอตกเย็นก็รีบกลับบ้านไม่ต้องเข้าไปนอนพักที่ขนำเหมือนเดิมแล้วก็ได้แค่นี้ผีนางคำตาคงไม่มีทางเข้ามาหลอกหลอนในความฝันอีกแล้วแหละคืนนั้นทิดก้านจึงต้องข่มตานอนหลับลงด้วยการคิดระวังตัวและปลอบใจตัวเองแบบนี้ เช้าวันต่อมาทิดก้านก็ไปทำงานนาตามปกติแต่ในวันนี้เขานั้นคิดจะกลับบ้านเร็วให้เร็วกว่าทุกครั้ง ตั้งแต่พระอาทิตย์นั้นยังไม่ตกดิน แต่ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะไม่ไปเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้สักเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากที่ทำงานนาเสร็จประมาณห้าโมงเย็นนั้น ทิดก้านเองก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นอ่อนล้ามากกว่าที่เคยจำเป็นต้องนั่งพักกินน้ำกินท่าให้มีแรงเดินต่ออยู่ที่ขนำนั่น เสร็จแล้วก็ทอดตัวลงนอนหงายกับไม้พื้นกระดาน ในใจก็ระแวงอยู่ลึกๆว่าถ้าเขานั้นหลับฝันไปแล้วนึกถึงนางคำตาอีก ซึ่งก็แน่นอนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆทิดก้านที่เผลอหลับไปก็ฝันถึงนางคำตาอีกครั้งในฝันนั้นนางคำตาจะมาขอร่วมเสพสังวานกับเขาเหมือนเดิมพอตื่นขึ้นก็จะพบกับสภาพของตัวเองที่นอนเปลือยอยู่แบบไม่ใส่เสื้อผ้าเหตุการณ์นี้ดำเนินต่อไปอย่างนี้ถึงสามวันติดๆจนทิดก้านรู้สึกว่าแท้ที่จริงแล้วนางคำตาคงอยากจะร่วมรักกับเขาเพราะว่านางนั้นชอบเขา และก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายทำร้ายเขาให้ถึงชีวิตจริงๆก็ได้เพราะเท่าที่ผ่านมานั้นเขาไม่รู้สึกเลยว่ามันจะมีอันตรายอะไรมาสู่ร่างกายหรือว่าชีวิตของตัวเองเลยสักนิดด้วยความที่เขานั้นยังหนุ่มฉกรรจ์ประกอบกับอารมณ์เปล่าเปลี่ยวยังไม่เคยมีลูกเมียจึงทำให้ทิดก้านนั้นเกิดติดใจผีนางคำตาขึ้นมาซะเอาดื้อๆหลังจากสามวันผ่านไปเขาเริ่มกลับมาที่บ้านในเวลาดึกดื่นค่ำคืนมืดค่ำทุกวัน ข้าวปลาไม่ยอมกินจนร่างกายนั้นผอมเพร่าลงไปผิวพรรณนั้นเริ่มหมองคล้ำไม่มีสง่าราศี มีอาการเพ้อเรียกหาแต่ชื่อนางคำตาซ้ำไปซ้ำมาวนอยู่ทุกค่ำคืนความผิดปกตินี้ที่เกิดขึ้นกับลูกชาย มันแสดงออกมาต่อสายตาของพ่อกับแม่อย่างเห็นได้ชัดจนกระทั่งสองผู้เฒ่ารู้สึกเริ่มสงสัยและเป็นห่วงพ่อแม่ของทิดก้านนั้นก็นึกระแวงไปว่าลูกชายอาจจะถูกใครไม่รู้ไม่หวังดีกับตัวเล่นงานเข้าด้วยวิธีทางไสยศาสตร์มันก็เป็นได้พวกเขาจึงรีบไปปรึกษาหมอธรรมประจำหมู่บ้านให้ช่วยหาทางแก้ไข เมื่อหมอธรรมนั้นนั่งสมาธิก็เข้าฌานตรวจดูอยู่ครู่หนึ่ง เสร็จแล้วจึงถอดจิตออกมาจากสมาธิก่อนจะเล่าความจริงให้พ่อกับแม่ของทิดก้านได้ฟัง พวกสู จำเรื่องราวของตำนานโพนคำตานั่นได้ใช่ไหม ที่ว่าโดนไอ้หนุ่มบ้านไหนก็ไม่รู้มาฆ่าแล้วข่มขืนน่ะ ตอนนี้ข้ารู้ตัวแล้วนะว่ามันเป็นใคร ไอ้หนุ่มคนนั้นมันกลับชาติมาเกิดเป็นไอ้ทิดก้านลูกชายของพวกสูนั่นแหละเมื่อกี้แม่นางคำตามันเข้ามาในนิมิตกู แล้วมาบอกเล่าเรื่องความจริงทั้งหมดให้กูได้รู้ มันถึงเวลาที่แม่นางคำตาจะมาทวงคืนความยุติธรรมของตัวเองแล้ว พอได้ฟังแบบนั้นพ่อแม่ของทิดก้านก็ตกใจเป็นอย่างมากพยายามหาวิธีทางแก้ไขกับหมอธรรมอย่างน่าสงสารหมอธรรมก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วบอกตอบมาว่า มันเป็นเรื่องบุญกรรมที่เกี่ยวข้องพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนกูเองเข้าไปยุ่งอะไรมากไม่ได้หรอกให้กฎแห่งกรรมเป็นตัวตัดสินเองเถอะ พูดถึงการช่วยเหลือกูก็คงช่วยได้เท่าที่สามารถทำได้ก็แล้วกัน เราทุกคนล้วนมีเวรมีกรรมเป็นของตัวเอง มันจะฝืนแรงกรรมเอาไว้ไปได้ไม่ได้หรอก เย็นวันนั้นพ่อแม่ของทิดก้านรวมถึงหมอธรรม รีบเดินทางไปหาทิดก้านที่ทุ่งนาเพื่อหวังจะบอกเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังและช่วยกันหาวิธีหาทางช่วยเหลือ แต่พอเมื่อไปถึงก็พบกับภาพที่น่าสยดสยองจากขนำนั้นมาตั้งแต่ไกลมันคือร่างของทิดก้านที่นอนหงายเปลือยกายอยู่พร้อมกับโอบกอดโครงกระดูกสีขาวหม่นๆทั้งตัวเอาไว้แน่นภาพนั้นทำให้ทั้งสามคนยิ่งต้องรีบจ้ำอ้าวเข้าไปหาทิดก้านโดยเร็วที่สุดแต่พอเมื่อไปถึงก็ปรากฏว่าโครงกระดูกนั้นได้เลือนหายไปส่วนทิดก้านนั้นเองก็นอนตายตาเหลือกอาปากค้างเหมือนกับหวาดกลัวอะไรบางอย่างหรือไม่ก็ได้รับความเจ็บปวดอย่างทรมานถึงที่สุดร่างของทิดก้านอันไร้วิญญาณที่คอของเขานั้นหักจนหมุนบิดรอบได้ขาที่ไปเสียแล้วเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ สำหรับตอนต่อไปอดใจรอกันอีกสักนิดนะครับกำลังรีบทำกันเต็มที่ และสำหรับท่านที่สนใจสนับสนุนทีมงาน จะเลี้ยงค่าข้าวมันไก่สักจาน ก็สนับสนุนกันมาได้ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ